Romance, romantic, romanticize สามคำนี้ใช้ต่างกันอย่างไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ แฟนๆเบนนิเฟอร์ 2.0 คงจะสมหวังดังใจกันทั่วหน้าเลยนะคะ เมื่อคู่รักลมพัดหวนเจนนิเฟอร์โลเปซกับเบน แอฟเฟล็กจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์กันอย่างเรียบง่ายไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยพาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า Jennifer Lopez Ben Affleck wed in Las Vegas drive-thru หมายความว่า Jennifer Lopez และ Ben Affleck แต่งงานกันแบบขับรถผ่านอุโมงค์วิวาห์ในลาสเวกัสค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า romance จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า Jennifer Lopez and Ben Affleck were wed Saturday in a late-night Las Vegas drive-through chapel, culminating a relationship that stretched over 2 decades into separate romances and headlined countless tabloid covers. หมายความว่าเจนนิเฟอร์โลเปซและเบน แอฟเฟล็กแต่งงานกันในช่วงดึกวันเสาร์ที่โบสถ์แบบ drive-thru ในลาสเวกัส ซึ่งเป็นบทสรุปของความสัมพันธ์ที่ยืดยาวมากว่า 2 ทศวรรษ ที่ต่างก็มีชีวิตรักของตน และเป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์มากมายนับไม่ถ้วนค่ะ คำว่า romance ในข่าวนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความรัก ความสัมพันธ์แบบเสน่หาค่ะ ส่วนคำว่า romantic เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าที่เกี่ยวกับความรักความเสน่หาค่ะ ซึ่งเรามักได้ยินการใช้คำนี้แบบทับศัพท์ว่า romantic อยู่บ่อยๆ ในภาษาไทยค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างคู่สามีภรรยากันค่ะ ตัวอย่างเช่น I know we have been super busy this summer and haven't got time to ourselves at all. ภรรยาบอกว่า ฉันรู้ว่าเรายุ่งมากๆช่วงหน้าร้อนปีนี้นะ และไม่มีเวลาเป็นของเราเลยอะซึ่งสามีก็ตอบว่า Yes, summer has been tough. Let's plan a romantic vacation for the Labor Day weekend. หมายความว่า ใช่จ้ะ หน้าร้อนปีนี้ยุ่งมากจริงๆ งั้นเราวางแผนพักผ่อนสุด romantic กันช่วงวันหยุดยาววันแรงงานกันเถอะ มาต่อกันที่คำว่า romantically เป็นคำวิเศษนะคะ แปลว่าที่เกี่ยวกับเรื่องรักๆ ใคร่ๆ เชิงชู้สาวค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างนักข่าวกับคุณมิลเลอร์กันค่ะ ตัวอย่างเช่น Mr. Miller, were you romantically involved with your secretary before your separation with your wife? นักข่าวถามว่า คุณมิลเลอร์คะ คุณมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเลขาของคุณก่อนที่จะแยกทางกับภรรยาหรือเปล่าคะ ซึ่งคุณมิลเลอร์ก็ตอบว่า I have no comment on that. หมายความว่าผมไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาต่อกันที่คำว่า romanticize เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าแสดงความรักความชอบต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยมองข้ามด้านอื่นๆไป จนทำให้สิ่งนั้นดูน่าปรารถนาเกินจริงค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Grant's parents disagree with him over his career choice in rural development, accusing him of romanticizing living in remote areas. หมายความว่าพ่อแม่ของแกรนท์ไม่เห็นด้วยกับเขา เกี่ยวกับทางเลือกทำอาชีพด้านการพัฒนาชนบทของเขา และกล่าวหาเขาที่คิดไปว่าชีวิตในพื้นที่ห่างไกลเป็นเรื่องน่าปรารถนาเกินจริงค่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจาก Amber Heard นักแสดงหญิงชาวอเมริกันซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า I am just like any other girl, a sucker for romance. หมายความว่าฉันเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ คือเป็นคนที่แพ้ทางกับความรักง่าย เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ